สวัสดีฮะอยู่กันที่ช่อง S เล่าบอลกันอีกเช่นเคยนะฮะได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกแวร์เนอร์ลั่นไม่เสียใจเลือกเชลซีมากกว่าลิเวอร์พูลติโมแวร์เนอร์หัวหอกเชลซีบอกเองไม่ถึงเสียใจ แม้แต่นี้ที่ไม่ได้เลือกอยู่กับลิเวอร์พูลโดยยกตัวอย่างว่ามันทำให้ตนได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วติโมแวร์เนอร์กองหน้าเชลซีสโมสรชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าไม่นึกเสียใจเลยแต่อย่างใดที่เลือกมาเล่นให้สิงโตน้ำเงินครามมากกว่าลิเวอร์พูลสมัยที่แวร์เนอร์เล่นให้แอร์แบร์ไลป์ซิกเขาสามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำจนทำให้เป็นที่น่าสนใจของหลายทีมชั้นนำทั่วทวีปยุโรปอย่างเช่นเชลซีและลิเวอร์พูลเป็นต้นก่อนที่สุดท้ายเขาจะเลือกมาอยู่กับทีมดังของกรุงลอนดอนถึงกระนั้นฟอร์มการทำประตูของเขาก็ไม่โดดเด่นเหมือนเก่าจนทำให้หลายคนคิดว่าเขาตัดสินใจผิดในเรื่องการย้ายทีมแข้งวัย ยี่สิบหก ปีเผยว่าสิ่งเดียวที่ผมพอจะพูดได้ก็คือพวกเขาลิเวอร์พูลนะมีผู้จัดการทีมเป็นคนเยอรมันผมรู้จักเขามาตั้งแต่หลายปีก่อนหน้านี้แล้วเพราะตอนที่ผมอยู่กับสตุตการ์ดนะเขาเคยพูดเกี่ยวกับการชวนผมไปเล่นที่ดอร์ทมุนด์แต่หลังจากนั้นผมเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่และโอกาสการย้ายทีมในตอนนั้นก็หมดลงพอผมมาเล่นกับไลป์ซิกผมก็มีความเป็นไปได้ที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกผมเคยคิดเกี่ยวกับการมาเล่นให้ลิเวอร์พูลเหมือนกันนะและสำหรับผมมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆด้วยที่จะเกิดดีลแบบนั้นแต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจเลือกเชลซีซึ่งมันก็ทำให้ผมได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลก่อนมันไม่ใช่การตัดสินใจที่เลวร้ายที่สุดของผมหรอกเอาละฮะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง S เล่าบอลของเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ